สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็จัดทำเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการนำไพ่มาทำนายดวงชะตานะคะ ก็อยากจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องให้กับแต่ละลัคนาราศีได้รับชมรับฟังกันนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่ให้กับชาวกุมภ์นะคะ แล้วก็เลือกไพ่ให้กับชาวกุมภ์เลยนะคะ ใบแรกนะคะ Two of Swords ได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ The Emperor Knight of Swords Queen of Pentacles King of Swords แปดถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ ได้ไพ่สิบดาบนะคะ เปิดหน้าไพ่มาทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ต้องบอกว่าจังหวะชีวิตของคุณในช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ จะต้องตัดสินใจจะต้องเลือกหรือว่าอยู่ในสภาวะของการคิดอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะต้องตัดสินใจในเรื่องของการงานหรือเปล่า หรือบางคนตัดสินใจในเรื่องของการเรียน หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ มันเป็นสภาวะที่คุณจะต้องเลือกอะกดดันพอตัวอยู่เหมือนกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ หลายคนอยู่ในบริบทของการถูกบีบบังคับนะคะหรือว่าอาจจะอยู่ในบริบทที่คุณไม่ได้สบายใจมากสักเท่าไหร่นะคะไพ่สองดาบขึ้นมานะคะแม้ว่าได้ไพ่ห้าถ้วยแต่ว่าลักษณะของไพ่เนี่ยมันเหมือนกับมีคนหันหลังมีคนทอดทิ้ง คุณก็ต้องอยู่คนเดียว มันเหมือนกับช่วงนี้คุณต้องพึ่งพาตัวเอง อาจจะหาที่พึ่งค่อนข้างยากนะคะชาวลัคนาราศีกุมภ์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่พยายามทำด้วยตัวเองอ่ะดีแล้ว เวลาที่เราพึ่งพาใครมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจด้วย หรือถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในไพ่เป็นคนสองคนนี้ที่กำลังเดินหันหลังออกไปจากคนคนนี้มันก็เหมือนกับว่าคุณได้เจอกับคนที่เขาไม่จริงใจหรือเปล่า คุณก็เลยถอยออกมาจากบริบทนั้นนะคะคุณเบื่อแล้วกับคนที่เขาหน้าไหว้หลังหลอกทำเป็นพูดดีทำเป็นมีมิตรไมตรีที่ดี แต่กลับกลายเป็นว่าเขาหวังแค่ผลประโยชน์ นะคะเขาทำให้คุณเสียความรู้สึกมันเป็นเรื่องของความรู้สึกชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะเป็นสองคนนี้ก็ได้นะที่กำลังเดินออกจากใครบางคนที่เป็น toxic ก่อแก่ชีวิตของคุณคือเข้ามาเป็นพิษอะเข้ามาทำให้คุณไม่มีความไม่มีความสุขไม่มีความสบายใจทำให้คุณ toxic ทำให้คุณเป็น panic หวาดระแวงนะคะคือชาวลัคนาราศีกุมภ์ ในช่วงนี้จะเจอสภาวะแบบนี้ได้บ่อยมากๆนะคะและต้องบอกเลยว่าจิตใจของชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้รับการฟื้นฟูต่อเมื่อคุณได้รับความสำเร็จคือคุณมุ่งมั่นมุ่งหน้าสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จอย่างมากนะคะชาวลัคนาราศีกุมภ์คือพยายามต่อสู้บุกบ่าฝ่าฟันไปสู่ความสำเร็จคุณจะยินดีเมื่อมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ก่อนที่มันจะมีความสำเร็จเนี่ย ก็ต้องบอกกันตามตรงนะมันเจออะไรมันหนักหน่วงจริงๆนะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงานนะชาวลัคนาราศีกุมภ์คะในช่วงที่ผ่านมาคุณเคยมีชื่อเสียงคุณเคยเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนะคะหรือว่าเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของใครหลายๆคนหลายๆท่านแต่เหมือนกับว่าในระยะนี้เนี่ย กระแสการตอบรับมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะมันไม่ได้โอเคเหมือนเดิมมันมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานคุณเคยทำงานหนักคุณเคยหาเงินได้คุณเคยเป็นที่หนึ่งคุณเคยเป็นที่ยอมรับแต่พอณปัจจุบันนี้มันเหมือนกับว่าคนที่เคยยอมรับในตัวคุณเขาก็ออกห่างจากตัวคุณเหมือนกันนะหรือบางทีคนที่เคยเห็นค่าเขาก็ไม่เห็นค่าในตัวคุณคุณทำอะไรผิดหรือเปล่าถ้าคุณผิดให้คุณยอมรับผิดในสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วการที่คนเหล่านั้นเขาหันหลังให้กับคุณเนี่ยเขาหันหลังไปเพราะว่าเขามีที่อื่นที่เขาหาผลประโยชน์ได้ก็ปล่อยเขาไปทำใจปลงทำใจยอมรับกับสภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงนี้ให้ได้เพราะสมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ไม่ใช่เป็นคนที่สิ้นไร้ไม้ตอกนะคุณยังหาทางออกทางแก้ได้เสมอชะตาชีวิตของคุณมันยังมุ่งสู่ไปข้างหน้านะคะการที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ได้เจอกับเรื่องราวหลายเรื่องในช่วงอดีตที่ผ่านมามันทำให้คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะความวุ่นวายความโกลาหลที่คุณได้พบเจอคุณเจอมาหนักหน่วงแล้วค่ะอะไรที่คุณเจอในช่วงเดือนมีนาคมนี้มันยังไม่ถึงกับครึ่งหนึ่งที่คุณเคยเจอมาเลยอะ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะชาวลัคนาราศีกุมภ์ไม่ต้องกังวลนะคุณยังมีพลังงานดีๆเกี่ยวกับการมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานคุณยังเดินหน้าไปข้างหน้าได้นะคะเพียงแต่คุณไม่ได้แสดงอารมณ์ของตัวเองออกมานั่นเองเพราะชาวกุมภ์เลือกที่จะเก็บเงียบ คุณเลือกที่จะเก็บเงียบค่ะคุณเลือกที่จะไม่เล่าให้ใครฟังคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆคุณเลือกที่จะมุ่งมานะทำงานของคุณต่อไปโดยที่ไม่ได้ยุ่งกับใครคุณเลือกที่จะเป็นแบบนั้นคุณไม่อยากปะทะนะคะคุณไม่อยากจะให้ใครมาโฟกัสอะไรในตัวคุณคุณอยากทำงานของคุณไปเรื่อยๆทำงานเก็บเงินของคุณไปเรื่อยๆคุณอยากจะใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆนะคะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครมากมายนักนี่ถ้านี่ถ้ามองในแง่มุมของการทำงานก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มล่ะได้ไหมก็ได้นะนะมีมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้แสดงศักยภาพของตัวเองในแง่มุมของการทำงานเหมือนกันมีคนที่เขาเอ่อให้การเคารพนับถือตัวคุณนะคะได้ไพ่ The Emperor มาแบบนี้มันเหมือนกับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ราศีกุมภ์เนี่ยได้แสดง power ของตัวเองได้แสดงศักยภาพของตัวเองนะคะความรู้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยก็จะได้แสดงออกมาในช่วงนี้เช่นกันนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะต้องพึงระมัดระวังก็คือ ช่วงนี้มันมีคนคอยคอยทดสอบอะไรคุณบางอย่างอะเหมือนรอดูผลงานเพื่อประเมินหรือเพื่อตัดสินใจชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่อยู่ใน ห้วงเวลาหรือว่าอยู่ใน บริบทของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต้องพยายามทำตัวให้ดีเลยนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยมองคอยจ้องคอยจับผิดหรือมีเพื่อนร่วมงานที่เขาคอยประเมินผลงานประเมินฝีมือคุณอยู่นะคะเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้ชิลนะชาวกุมอาจจะเห็นว่าเขาชิลๆเขาเรื่อยๆเอื่อยๆไปเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเขาคอยมองคุณอยู่นะคะสำหรับชาวกุมเนาะ สมัยขอเสริมกันที่เรื่องของเอ่อชุดของไพ่พระพิฆเนศนะคะ เอามาเปิดเพิ่มเติมนะคะว่า ไพ่พระพิฆเนศจะให้คำแนะนำแก่ชาวลัคนาราศีกุมในในด้านใดในเรื่องของการงานนะคะในมุมใดบ้าง ชาวกุมได้ไพ่ blessing นะคะ ได้ไพ่ relaxation ค่ะ ได้ไพ่ promise the future นะคะ มันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมคุณมีเป้าหมายจริงๆนะคะ คุณคุณจะยิ้มได้ต่อเมื่อเป้าหมายมันมันมาถึงอะนะคะได้ไพ่ใบนี้คือมันเป็นบทสรุปเลยนะของเรื่องการทำงานอะ คุณจะยิ้มได้คุณจะมีความสุขมากถ้าคุณบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งใจหรือหวังไว้บางคนหวังว่าอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนหวังว่าอยากจะปรับเงินเดือนบางคนหวังว่าจะได้โยกย้ายไปอยู่อีกสาขาหนึ่งบางคนหวังว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการที่มีหลายสาขาบางคนหวังในเรื่องของยอดขายในแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะยิ้มได้ต่อเมื่อมันเป็นไปตามหวังหรือมีเกณฑ์เข้าใกล้กับเป้าหมายของคุณแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องรู้จักแบ่งปันนะ อย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มาโดยการที่คุณไม่ได้ให้อะไรกับใครเลยนะคะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการขอพรก็จริงแต่ในเนี้ยมันแฝงกับเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งปันคุณต้องรู้จักให้คุณต้องมีจิตใจที่ดีก่อนเบื้องต้นน่ะคุณต้องมีจิตใจที่ดีก่อนนะคะมีการรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อเผื่อแผ่ดูแลคนรอบข้างและจริงใจกับผู้คนแล้วผู้คนรอบข้างก็จะโอบอุ้มแล้วก็ตอบรับตัวคุณกลับมาเป็นอย่างดีสิ่งที่ไพ่บอกเป็นลำดับต่อมาก็คือชาวกุมไม่ไม่ต้องหักโหมมากจนเกินไปไม่ควรที่จะทำอะไรหนักจนเกินไปจนลืมดูแลสุขภาพร่างกายไพ่ใบนี้บอกให้คุณดูแลสุขภาพดูแลร่างกายรวมไปถึงการดูแลจิตใจของตัวเองอย่าทำอะไรหนักจนเกินไปพักผ่อนบ้างเอาที่คุณไหวนะคะ balance ชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพอมันไปถึงเป้าหมายคุณจะมีความสุขมีความสำเร็จบ้างซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะนี่ก็คือเอ่อสิ่งที่ไพ่พระพิฆเนศต้องการจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ประการต่อมาค่ะถ้าเราจะดูในเรื่องของการเงินการทองนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ไพ่เหรียญมีเกิดขึ้นไหมมีเกิดขึ้นนะคะมันเป็นไพ่ใบนี้นะคะ Queen of Pentacles แล้วก็ไพ่นี้ก็คือห้าเหรียญขึ้นมานะคะชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีการคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะเวลาที่คุณหยิบจับทำงานอะไรแน่นอนค่ะทุกคนคาดหวังในผลลัพธ์บางคนก็คาดหวังในเรื่องของยศลาภผลลาภยศตำแหน่งนะคะแต่บางคนก็คาดหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองซึ่งชาวกุมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีการคาดหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองเช่นเดียวกันแต่ปรากฏว่าพอคุณคาดหวังอะไรที่มันมากจนเกินไปแล้วมันไม่เป็นไปตามหวังคุณจะรู้สึกเฟลกับตัวเองได้ง่ายมากนะคะชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังการที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ มันมีคนทำร้ายคุณน่ะมันมีคนคอยคอยกลั่นแกล้งคอยรังแกคอยใส่ร้ายป้ายสีสิบดาบมาทิ่มแทงตัวคุณคือคุณอยู่ในสภาวะที่โดนบดบังในเรื่องของเงินมากเลยนะทำไมเขาเขาคิดอะไรทำไมเขาถึงตัดสินใจมาแกล้งหรือว่ามารังแกคุณได้ถึงเพียงนี้นะคะเขาจะสร้างเรื่องสร้างราวทำให้คุณดูไม่ดีทำให้คุณทำให้คนอื่นมองคุณในทางที่แย่ ทำให้คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนผิดอะ ซึ่งจริงๆแล้วชาวกุมไม่ได้ทำหรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งสิ่งนั้นเลยถ้าสมัยจะยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนก็คืออาจจะมีคนมาใส่ร้ายว่าคุณคดโกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนทำคุณหนักหน่วงเลยนะ นะคะทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่เคยไปทำอะไรเขาหรือว่าไม่ได้ผิดใจอะไรกันเลยแต่ด้วยความอิจฉาริษยาหรือด้วยอำนาจของอะไรก็ตามแต่มันทำให้มีคนคิดไม่ดีกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเขาอิจฉาที่คุณได้เงินหรือเปล่านะคะเขาอิจฉาที่มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณหรือเปล่าเขาเห็นว่าคุณได้เงินมากกว่าเขาหรือเปล่าอันนี้สมัยก็ไม่ทราบเพียงแต่ว่ามันในลักษณะของไพ่เนี่ยมันบอกได้ว่ามีคนกลั่นแกล้งรังแกคุณเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองมีมิจฉาชีพหรือว่ามีคนที่คอยมาขัดผลประโยชน์มาหลอกมาลวงคุณไปนั่นเองบางทีไม่ได้โดนกลั่นแกล้งรังแกแต่ว่าเป็นลักษณะของการมาหลอกเอาเงินคุณไปเลยนะคะชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะในเรื่องของโชคลาภนะคะยังไม่ได้โดดเด่นมากเท่าที่ควรแต่ก็มีเกณฑ์ได้โชคจากเด็กนะคะแล้วก็จากคนเพศหญิงนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกุมเดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศเสริมเพิ่มเติมกันสักหน่อยนะคะว่าไพ่พระพิฆเนศต้องการจะเสริมอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินให้กับตัวคุณนะคะ ได้ไพ่ protection ค่ะ reflection นะคะ ได้ไพ่ harmony นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในเรื่องของการเงินการทองนะคะคุณต้องรู้จักเก็บรักษาเงินของตัวเองให้ดีอย่าให้มันมีจุดรั่วไหลออกไป เพราะช่วงนี้การเงินคือคือจริงๆแล้วมันไม่ได้รั่วไหลเพียงแต่ว่ามันจะมีคนไม่หวังดีค่ะที่เข้ามาทำให้การเงินของคุณมันบั่นทอนอาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่มาขอหยิบยืมไปแล้วก็ไม่มาจ่ายหนี้คุณอย่างนี้ก็ได้หรือบางทีชวนคุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนสุดท้ายเขาก็โกงคุณหลอกคุณแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นจะต้อง protection ก็คือรู้จักปกป้องและรักษาเงินของตัวเองให้ดีหาเงินมาได้ต้องรู้จักเก็บออมหรือเอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดนะคะอย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของการเงินนะนี่คือสิ่งที่ไพ่พระพิฆเนศต้องการจะสื่อสารออกมานะคะส่วนไพ่ reflection นะคะมันจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าใครที่เขาทำไม่ดีกับคุณผลกรรมนั้นมันจะได้ย้อนรับกลับไปที่เขาใครที่เขาประสงค์ร้ายต่อตัวคุณคุณไม่ต้องห่วงนะเคราะห์กรรมมีจริงเวรกรรมมีจริงนะคะเขาจะได้รับผลกรรมที่เขาเคยทำไว้กับคุณแต่ผลกรรมนั้นมันจะเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้เลยหรือว่าเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าไม่สามารถบอกได้เพียงแต่ว่าเขาจะได้รับนะคะซึ่งหลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะได้เห็นแล้วนะว่าคู่อริศัตรูหรือคนที่ไม่หวังดีกับคุณเขาได้รับผลกรรมนั้นแล้วนะประการต่อมาไพ่ใบต่อมานะคะได้ไพ่ Harmony ไพ่ใบนี้นะคะก็จะบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องต้องมีการวางแผนนะคุณมีการจัดสรรเงินหน่อยก็ดีนะอาจจะมีเกณฑ์ วางแผนเพื่อการลงทุนหรือว่ามีการออมเพื่อทำอะไรบางอย่างมีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินการทองให้ดีมันจะส่งผลดีต่อตัวคุณนั่นเองนะคะไม่ควรประมาทในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะต่อมาเรามาดูในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะไพ่ถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ความละเอียดอ่อนแล้วแล้วในไพ่ใบนี้ไพ่แปดถ้วยเนี่ย มันหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ คนคนนี้ยืนอยู่ด้วยความเหนื่อยล้านะคะยืนอยู่ด้วยความเหนื่อยเหนื่อยล้าดูเหมือนไม่ไม่ค่อยมีความสุขเลยอะนะคะมีความทุกข์มีความกังวลใจนะคะมันอาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้ที่ชาวลัคนาราศีกุมท่านที่มีคู่เหมือนกับต้องพยุงความสัมพันธ์ต้องคอยประคับประคองความสัมพันธ์นะคะมันเหมือนกับเป็นช่วงที่คุณและคู่ทะเลาะกันหนักมากหรือมีปัญหาส่วนตัวอะไรกันบางอย่างหรือมีความลับต่อกันที่ยังไม่กล้าจะเอ่ยยังไม่กล้าจะพูดต่อกันตรงๆแล้วมันทำให้รู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ชาวกุมเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าไม่ใช่แบบนั้นนะคะถ้าคุณคบหากันกับแฟนคุณแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีราบรื่นดีนะก็ต้องระมัดระวังการกระทำอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้คุณน้อยใจบางทีเขาอีโก้สูงบางทีเขาอาจจะสนใจแต่ตัวเองจนลืมใส่ใจคุณมันทำให้คุณน้อยใจมันอาจจะเป็นในอารมณ์นี้ก็ได้นะคะส่วนชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่อยู่ในมุมของคนโสดนะคุณเหมือนมีความหวาดระแวงอ่ะคุณรู้สึกกลัวที่จะมีใครใหม่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณเป็นคนแบบนี้นะคะอะไรหลายๆอย่างมันสอนคุณนะว่าว่าเวลาที่คุณจะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจหรือจะต้องริเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะหวาดระแวงมากคุณจะกลัวคุณจะวิตกกังวลไปหมดเหมือนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าประสบการณ์ในเรื่องของความรักในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เจอกันแบบหนักหน่วงเหมือนกันนะไม่เบาเหมือนกันนะ นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อแค่หวังผลประโยชน์เพื่อหวังเงินหรือหวังที่จะ เอ่อเจริญก้าวหน้า เพราะว่ามีคุณอยู่หรือบางคนอาจจะไม่ได้โสดจริงแล้วก็มาคบกับคุณ คือทำให้คุณแบบเสียศูนย์ไปเลยในเรื่องของความรักอะคุณกลัวแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้มันก็เลยค่อนข้างยากนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นนะ สมัยต้องบอกแบบนี้นะคะ ชาวกุมก็ต้องพยายามทำจิตใจให้สงบ คิดดีเอาไว้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูไพ่พระพิฆเนศนะคะ ว่าต้องการจะบอกอะไรเสริมเพิ่มเติมกับตัวคุณบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ให้ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กล่าวกับคุณนะคะ Beginning ค่ะ นี่ค่ะ ชัดเจนเลยต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องรู้จักเปิดใจนะคะ แล้วก็ทำตัวแบบสดใสได้แล้วนะคะ อย่าเก็บตัวนะ ชาวลัคนาราศีกุม คุณต้องแบบสดใส เปล่งประกาย เปล่งออร่าออกมา อย่ากลัวการริเริ่มใหม่นะ ชาวกุม แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ Promise the Future นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมใบนี้มันเป็นเหมือนกับสัญญาครั้งเก่าที่ใครเคยให้กับคุณไว้หรือเปล่า หรือคุณเคยให้สัญญาอะไรกับคนเก่าๆหรือเปล่า แล้วมันอาจจะฝังใจคุณมาจนถึงปัจจุบันนี้มันทำให้คุณลืมไม่ลงอ่ะ มันก็เลยกลัวการที่จะริเริ่มใหม่ แต่พอมีใบไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เลยกำลังจะบอกว่าเออสัญญาอะไรที่เคยพูดกันหรือเป้าหมายอะไรที่เคยวางด้วยกันกับคนเก่าๆก็ปล่อยมันไป ถ้าตอนนี้จบความสัมพันธ์แล้วก็ให้ปล่อยมันไป อย่าไปยึดถือกับความสัมพันธ์ครั้งเก่านั่นเองนะคะ ไพ่ Wholeness นะคะก็จะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ บ่งบอกถึงเรื่องราวแห่งพลังงานทางจิตนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องร้ายที่คุณได้เจอมา ขอให้มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์จะดีกว่านะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่พระพิฆเนศต้องการจะสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะ สมัยก็อยากจะขอความร่วมมือนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีกุมช่วยคอมเมนต์หน่อยเนาะว่าอยากจะให้สมัยทำคอนเทนต์ในแนวไหนนะคะ หรือว่าเพิ่มเติมในด้านใด อยากจะให้ทำเป็นรายสัปดาห์ รายปักษ์หรือว่ารายเดือนนะคะ ก็แนะนำเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ